เด็กไทยนะเป็นวัยที่ขาด เด็กไทยนะเป็นวัยที่ขาดความคิดความไตร่ตรอง อธิบายเลยเนี่ย ก็งงกับตัวเองเหมือนกัน คุณผู้ชมน่าจะเคยพบเจอเด็กไทยในเกม Roblox กันนะครับ เพราะผมพบเจอหลายครั้งแล้ว ซึ่งจะหาได้ก็ในทวีปเกม roleplay นั่นแหละครับ คือ map ที่ผมเจอเด็กไทยบ่อยก็ map นี้แหละ ซึ่งเด็กไทยผมต้องพูดว่า จริงๆ คือผมต้องแยกเด็กก่อนนะครับ หนึ่งเลยคือเด็กกระโปงกับเด็กโต เด็กกระโปงจะไม่พูดอังกฤษ แต่ว่าจะพูดไทยหรือพิมพ์ไทยนั่นแหละ สองจะไม่มาเล่นคนเดียว แต่ว่าจะพาเพื่อนมาเล่นด้วย สามคือ อะไรวะ นั่นแหละครับ ของเด็กโตนั้นจะต้องมีพูดอังกฤษเป็น หรือภาษาอังกฤษก็เรียกว่า talk English หรือ speak English สำเนียงได้บ่ สองเล่นเกมเป็น สามไม่ทำตัว toxic โอเค หลังจากนี้ผมจะไม่มีภาพประกอบแล้ว เพราะขี้เกียจกับต้องทำคลิปให้ทันในวัน ให้ทันในคืนเนี้ย คือแบบพวกเด็กกระโปรงเนี่ยมันชอบเล่นใน map แนว RP หรือ roleplay เนี่ยครับ คือมันแย่ยังไงเหรอ ทำไมช่วงนี้ถึงเกมแนว roleplay ถึงไม่ค่อยดัง เพราะมีพวกเด็กกระโปรงพวกนี้ไงครับ เพราะเด็กไทยเนี่ยมัน เพราะ เอ้ย ไม่ใช่ เพราะเด็กกระโปรงเนี่ยชอบพูดไทยอ่ะ แล้วแบบคนอังกฤษก็มี แล้วเขาอยากเล่นกับ map ที่มีคนพูดไทยไหมล่ะ เขาก็อยากเล่นแบบคนอังกฤษอ่ะ คนอังกฤษด้วยกันเองอ่ะ คนอังกฤษเลยย้ายไปเล่นเกมอื่นแบบไม่ใช่แนว roleplay แน่นอนอ่ะ เพราะมันมีเยอะ คนเด็กกระโปรงเนี่ย แล้วก็เดือดร้อนไปถึงผู้สร้าง เขาอุตส่าห์สร้างเกมสร้าง map มา แต่ละ map นี่มันใช้เวลา แล้วก็กำลังใจ แล้วอะไรที่ไม่ถูกใจใช่ไหม เข้ามา TikTok มาช่วยหน่อย อย่างเงี้ย จะนำไปประจานวิพากษ์วิจารณ์ไง และเขาก็จะหาเพื่อนเล่นด้วย จะได้ไม่ได้พูดคนเดียว ถ้าพูดคนเดียวก็เหนือกว่าเด็กกระโปรงละ นั่นเรียกว่าคนบ้า แล้วก็ skill play เนี่ย มันของเด็กกระโปรงเนี่ย มึงไม่ต้องไปพึ่งมันแค่นั้นแหละ เข้าใจบอ ขอโทษสำหรับคำหยาบเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กกระโปรง สมควร แล้วจะพูดอะไรต่อนะ ลืมแล้วเนี่ย แล้วก็เด็กกระโปรงเนี่ยมันเป็นวัยที่ยังคิดอะไรเองไม่ได้ ก็ต้องมีแบบพูดคำหยาบกันบ้าง นั่นแหละ ทำให้เกมแนว roleplay ไม่นิยม เพราะมีเด็กอย่างนี้ไงครับ เข้าใจบอก ฮะ ส่วนใหญ่เลยไม่พูดเพราะคำว่าครับ ผมยังไม่เคยได้เห็นหรือได้ยินเลย ในเกมแนว roleplay ของเด็กกระโปก ถ้าจะเรียกคำสรรพนามของคนที่คุยอยู่ก็จะเรียกว่า มึง อย่างเงี้ย ซึ่งมันสร้างภาพลักษณ์ที่แย่สำหรับ คนไทยอ่ะมันแย่ทำให้คนต่างชาติเข้าใจผิดว่าคนไทยเป็นคนอย่างนี้ สำหรับใครที่จะโต้แย้งผมก็โต้แย้งได้นะครับ แต่ว่าต้องคุยด้วยเหตุผล ถ้าไม่คุยด้วยเหตุผลและด่ามันอย่างนี้ กิ้งเดียวครับ ลบคอมเมนต์แค่นั้นแหละ ผมไม่แบนหรอก ผมไม่ได้ใจร้ายอย่างนั้นหรอก สำหรับใครที่ทำดีก็ทำต่อไปครับ ผมนับถือคนที่ทำดีนะครับ โอเค คนจากช่อง Roblox Boy TV คงไม่ใช่เด็กกระโปรงมั้งครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับเด็กกระโปรง ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะ โอเคนะครับ โอเค มีแค่นี้เองครับ โอเคครับ ใครที่ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย